นี่
ครูอาธร
นี่ ใหญ่ <laughs> บู๊ไงเดี๋ยวไงง่อง สมปูน มาเบิ้งห้องครับเมื่อนี้ ก็ งานขุดทองลงทอเสร็จแล้วเนาะลุง
นะครับ
นี่ลงทอ
ฝาฝาขา
ฝาบ่ท่านมี
ฝาเขารอบ้าง
เอาไว้ในห้องเลย น้ำ น้ำก็เอาลงนี่บ่
น้ำเรียบร้อยมั้ย
น้ำทีม
เรียบร้อย
บัดนี้ท่อหยังท่อน้อยนี่ลุง
ท่อน้ำประปาครับท่อน้อย
ที่ลงมานี่ไหม
ท่อหายใจครับ
โอ้ต่อออกไปไว้ข้างนอกคนนั้นบ่
ครับครับก็ไม่ออก
อ๋อต่อหายใจไปจังซั่น
มุม
อ๋อต่อต่อมาพี่ เออมาหายใจอยู่พี่
ผมมีหายใจ
อืมต้องมีอากาศเนาะ
เวลาหลับมันดัน
เพราะมันเป็นระบบปิดเนาะ นี่ก็ใส่ท่อเรียบร้อยแล้ว จอใส่เลยวันเถอะ
ฟังฟังแล้ว
ฝัง
แปะกระเบื้อง
นี่ฝังเลย ระบบท่อเรียบร้อยเมื่อนี้ก็สิฉาบนี่ผสมปูนฉาบเนาะลุงเนาะ
ครับ
ไหวเลยนี่ไหวไหว
ไปนำตัวมันเฮียลงหันกันที
อืม
ครบ มอง
เท่
เท่มอง
เท่มองหันนะ
ไปเท่ครับมันเหลือกับเท่
นี่ก็จับเหลี่ยมแล้วนี่น่าจะฉาบแล้วมื่อนี้เนาะ ผู้เดียวได้นี่
นี่ห้องแล้ว ในในห้องก็คือสิบ่เลี้ยวหรอก
เฮ็ดผู้เดียว ระบบท่อเขาก็เดินมาผีเลยน้ำทิ้ง นี่ตัวนี้ก็อ่างล้างหน้าเนาะ
ทางหลังยานตัวไหน
อ๋ออ่างล้างจานสโลปลงมานี่ปึ๊บ ไหลลงมาพี่ ออกไปสู่ สาธารณะเออนี่บ่ เอาใกล้ที่แล้วแล้วครับพี่น้อง พอเขาก็ไว้ในห้องนอนเลยเนาะ เป็นระบบปิดเนาะ
ไปเกี่ยว
มีฝาเปิดปิด ฝาทองเหลืองกันเนาะ
ครับ ฝาพลาสติกนี่ฝาพลาสติก
ติดตามชมครับ เมื่อนี้ก็เป็นวัน อังคาร วันอังคาร วันที่หนึ่ง หนึ่งเมษาแล้วนะครับ หนึ่งเมษายนแล้ว แป๊บเดียวก็จะสงกรานต์แล้ว คาดว่าน่าจะเสร็จก่อนสงกรานต์ พร้อมเข้าอยู่ <laughs> ทำคนเดียวยังเร็วขนาดนี้ ร่างสมปูนครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เอาครับพบพ่อกันซ้ำนี่สักก่อนช่วงเช้านี่ตอนแรกค่อยมาเบิ่งไหม ตอนแรกนี่คือสีฉาบแล้วด้านด้านในก่อนเนาะลุงเนาะ
ด้านในก่อนครับ
เอาด้านในก่อน ฉาบด้านในก่อนมาเลย ถ้าแล้วไว้ก็สีด้านนอกเนาะ
ครับ
เออเบิ่งเวลานะ
บ่เดียวแล้วมันนี้ได้ ใน
ข้างในก็พอแห้งเลย
ภาคเสากับสองด้านภาคใต้กับสองด้าน
โอ้นั่นเสาสองด้านเพราะมันสี่ด้านเนาะ
ครับ
สามปอกก็อยู่แล้วเนาะ มันซึมดีป่ะ
บ่ถึง ซึมมันก็บ่เท่าไรหรอกครับมันซึมมันก็ดินมันซุ่มอยู่แล้วครับ
โอ้ เพราะว่าดินมันมันอันแข็งเนาะ
ครับ มันบ่มันซุ่มนะ
อ๋อ
มันซึมออกไปกับเปียกก็อยู่ซ้ำนี่แหละ
มันก็อยู่จังสีคือเก่า
บางคนเพิ่นว่าเอาขี้ถ่านขี้แกบใส่ข้างๆโอ้ยอย่าไปหาเฮ็ดเลยผม
อืมอืมอืม บ่
แล้วโดนไปมันก็เปื่อยมันก็ผุมาเด้แกบมันสิอยู่อยู่บ่บัดนี้มันก็เป็นโพรงเด้บัดนี้
โอ้ เป็นโพรง
เป็นโพนละอ้อมเลยติ
เออเฮ็ดเฮ็ดให้
มัน มีโอกาส
ถล่ม
ครับ
สุด
ผมนี่มีแต่อัดดินแน่นเปี้ยๆเลยแหละตัวพังมันก็แน่น
เยอะเลย ต้องสูบสูบเอา
แต่อยากมาหนน้ำผมเทียมแก็บมันสิบ่ได้โกน
ว่าอ๋อ ว่าอ๋อเพราะมันอยู่ใน
แต่แต่ละสร้างขึ้นบ่คือกันนะผมคือเพิ่น
เพราะว่ามันอยู่ในห้องนอนเราต้องเฮ็ดแข็งแรง
เพิ่นว่า
เพราะตัวนี้มันเป็นห้องนอนเนาะ
ใส่ทานเพราะมันได้ซึมดูดมันซึมเนาะ
แต่ใช้ทานในกรณีอยู่ด้านนอกที่บ่มีอีหยัง ใช้ได้คันแบบนั้นแม่นบ่
มันก็ซึมแน่อยู่แล้วหน้าหน้าหน้าขนาดฝนมัน
แต่ว่าคันอยู่ในห้องนอนนี่ ใส่แบบนั้นสิบ่ได้มัน
ครับ
พื้นมันทรุดเนาะ นี่หลักการเอามาน้ำ
สังเกตไปยัง ผมอ้อมของน้ำมันยังฝาอยู่ข้างนอกที่เขายังคันเป็นเขาเทียบปูนอ้อมไว้
เออ
มีฝาเปิดแบบเปิดได้เลยจังซี่ก็
เออ
เคาะมันเป็นอย่างมันสิปุ๊บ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 ว่า
โอ้มันปุกปุกเบิดเนาะ
แต่ขางกำแพงอยู่จังซี่มีหูน้ำซอลงไปได้น้อยเดียวดินยังอยู่ลงจะได้นี่มุมนี่ผมอัดเข้าไปจะนี่
อ๋อ เออ บ่ดินยุบโอ้
ผมอัดจน
นี่นี่ดินยุบเนาะ
เพราะว่ามันมีศอกกำแพงแตกน้ำมันไปนี่แม่นบ่
โอ้เออน่ะมันซึมไปเนาะ
ครับมันซึมแล้วดินมันก็อิ่มน้ำมันคอยยุบลงจนมันแก่เป็นโพนจังซี่
เออแม่นแม่น แม่นแม่นมันอยู่ได้ย้อน ปูนเฮานี่ล่ะ
ครับ
นี่ด้านในครับฉาบด้านใน เอาผมพอสวัสดีครับสวัสดีครับลุง
ครับสวัสดีครับ